แน่นๆโอ้ยมีมะเขือพวงด้วย <laughs> ปาโธ่ เทาเทาแม่น้ำโขง
แม่นอยู่บ่ ซื้ออยู่ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนเนาะ
อืม
มา โอ
อืม้ เนื้อแน่นปักเลย
เหลืองคักขนาดเลย
สวัสดีครับขอผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้า เช้าที่ สิบสอง สิงหา วันแม่แห่งชาติเนาะนี่วันนี้ก็วันแม่บ่าวเคก็ขออวยพรให้แม่ทุกคนเด้ออยู่ เย็นเป็นสุขแข็งแรง อายุยืนนาน บ่เจ็บบ่ไข้ร่ำรวยเฮงๆเลย
ขอให้แม่ทุกคนมื้อนี้มีแต่ความสุขเนาะ
แม่น
พิเศษแน่มื้อนี้วันแม่
พิเศษแน่พิเศษแน่
ลูกๆทุกคนก็สิรักแม่เป็นพิเศษ
อือก็สิ
พาพ่อพาแม่ไปเที่ยวไปทำกิจกรรมหรือไปหาของอร่อยๆ
หาของ หาของกิน
กินกันเนาะ
แม่นแม่นี่แหละ
ส่วนบ่าวเคนสาวติ๊กเศร้านี่ค่ะวันแม่สาวติ๊กชวนบ่าวเคนมาเบิ่งบักอื้อหน่วยค่ะที่ว่ามันเหลืองหลายมือเลยสาวติ๊กสิไปทำขนมหวาน
อืม ของชอบ
ปันลูก ปันลูกปันบ่าวเคนกิน
กิน
สิวันไหนๆก็คือเก่า
ดูดิ เกะเต็มที่เลย
ตัดเลยบ่าวเคน เอาไปของหวาน บวชบักอื้อ บวชแน่หนึ่งแน่ไว้แบ่งไว้ใส่แกงหน่อไม้แน่ เพราะว่าหน่วยบักใหญ่อยู่ได้นี่ ดีอะถือโชว์ดู
เด
ผล้ผลิตที่
ผลผลิต
เราปลูก
<laughs>
ปลูกหรือเปล่าไม่รู้
มันเกิดเองว่ะ
มันเกิดเอง
เราก็ดูแลอยู่
หาอีกดูบ่าวเคนอาจจะมีมากกว่าหนึ่ง
นี่แหละ
เออ หน่วยหั่นกะยังนี่นี่มุมนี่นะฮุกฮุกนี่นะ นี่นะตอนหน้าสติ๊กนี่นะฮุกฮุกนี่นี่อยู่บนนี่เครือเพิ่น บ่เห็นเลยเน่าดิ ดึงเครือขึ้นมาเลย มันมันอาหารแล้วแหละมันเขาเอิ้นว่าอย่างนะ มันวายมันโรยแล้วนะ เออบ่มี
อืม
เครือนี่ดิ เครือนี่ บ่มีอย่างเนาะ
อ๋ออืม
บ่มี มีมันสิโคโลอยู่ดอก
ใช่ บ่มี
บ่มี
มีหน่วยเดียวหั่นแหละ
ได้หน่อยเดียวนี่แหละเนาะ
ที่เหลือเปื่อยเบิด บ่ตัด
ไป เอาไปผ่าเบิ่งดูเนื้อข้างในมันโมเมนต์เห็นแบบนี้เหมือนปีที่แล้วค่ะพอผ่าข้างในหรือกวางอยู่ตัวอะไรไปกินเบิดเลย
มีเบ้อ
เออ ผ่านี่ก็ได้นี่นี่นี่ตัดใบกล้วยลงมาผ่าเลย ผ่าแล้วค่อยเอาไปล้างก็ได้ดอก
หน่วยหนึ่งเฮายังบ่แก่ปานใด
ผ่าเบิ่งนี่นะ นี่มันมีแมงเริ่มกินเลยเห็นป่ะนี่ เอ้าแม่นหยังแบบนี้ โอ
อืม้ เนื้อแน่นปักเลย
เหลืองคักขนาดเลย เดี๋ยวเก็บมิดมันไว้ทำพันธุ์ดีกว่าเคนเลย
เนื้อแน่นปักเลยเอาไปไว้คุณนำ
ไม่
เอาไว้อยู่สวนปาล์มเขานำ ให้มันเลื้อยขึ้นตอไม้
ผ่าครึ่งเออ เออนั่นแหละ
โอ้ยเนื้อดีขนาดเลย
อุ้ย สวยขนาดเลยคือ ของเนื้อเพิ่น นี่ดิ เดี๋ยวสติ๊กสิไปทำขนมก่อน ทำบวช แบ่งครึ่งนึงไว้ใส่แกงหน่อไม้ เก็บกับข้าว เมนูผัดผักกาดดอง
ใส่ไข่
กาดดองนะคะต้มก่อนด้วยจ้ามันเปรี้ยว นี่ บักอึหรือฟักทองเราก็ได้ สติ๊ก เอาไปหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการเอามาต้มก่อนจ้ะ เดี๋ยวต้มให้บักอึหรือฟักทองเรานิ่มๆหรือสุกเราค่อยใส่กะทิใส่น้ำตาลจ้ะ
ครึ่งเดียวนึงเนี่ยเนาะ
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
อีกครึ่งนึงเอาไว้ผัดใส่ไข่เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ หั่นแล้วมันหนาเนาะ
ใช่เนื้อแน่น
ในเนื้อหลาย
เนื้อหลาย
ทำเมนูกับข้าวไปพร้อม สองเมนูเช้านี่ ผัดผักกาดดองใส่ไข่กับสิลาบเทาที่ซื้อมาแต่เมื่อวานนี้จ้ะเครื่องเขามีครบเลยหัวหอย ถั่วฝักยาว ปลาทู
มะเขือ
เออมะเขือขื่นเอาแห้งหลายอยู่ อ่ะเดี๋ยวรอให้มันอื้อมาสุกก่อนจ้ะเราค่อยใส่ น้ำกะทิกับน้ำตาล ลาบเทาพี่น้องจ้ะเครื่อง
แน่นๆ ตะไคร้ซอยผักแพรวซอยข่าอ่อนซอย
ต่อด้วย
มะเขือคืน ผักชี ถั่วแล้วก็หัวหอย
โอ้ย
เครื่องสุดยอดเลย
มาปรุงก่อนเลย
แล้วก็อันนี้ เทาต้มกับปลาทู
แม่นสติ๊กป่นปลาทูลงไปต้มกับเทาจ้ะต้มน้ำเดือดๆประมาณห้านาทีมา
ข้าวคั่ว คั่ว ผงนัว อืมเมนู
ใส่น้ำปลาแดกลงไปตอนต้มเลยเด้อจ้า เครื่องที่นี่ ลงไปเลย
แน่นๆโอ้ยมีมะเขือพวงด้วย <laughs> ปาโท เทาเทาแม่น้ำโขง
เมนอยู่บ่ ซื้ออยู่ตลาดนัดไทยลาวเท่าอุเทนเนาะ
<laughs>
มา เทาแม่น้ำโขงหรือเปล่า เทา
พี่น้องฝั่งลาวเนาะขายฝั่ง
<laughs>
เพิ่นนั่งเรือข้ามมาบ้านเฮาเพิ่นก็สิมือซาวน้ำมาแหละ
ประสานเอาเพิ่นตีนซาว <laughs> แล้วมันใส่ตีนซาวมาเดี๋ยวบ่เคน
<laughs> มา ถึงฝั่งก็ปั้นใส่ผ้าขาวขายจานละสามบาท
ว่า ขอให้เป็นมือเด้ออย่าเป็นตีนเด้อ เราเล่นว่าหัวกันได้พี่น้อง
<laughs>
หัวหอยอุ้ยจุกๆเลยแบบนี้
เครื่องแน่นๆเรียบร้อย
เด้ได้แล้วกับข้าวเฮานี่ลาบเทาเครื่องแน่นๆเดี๋ยวค่อยชิมรสขาดเหลือยังค่อยเพิ่มเติมมาเบิ่งขนมหวานแบบนี้
ขนมหวานก็เรียบร้อยว้าว
เย็นเลยได้นี่
บวชฟักทอง
แกงบวชฟักทอง
แซ่บ
หวานมันสติ๊กใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บเป็นความหวานจะมันจะบหวานจี๊ดมันสิหวานออกมันๆแล้วก็อีกหนึ่งเมน
เมนูวันแม่ มีขนูมหวานนี่
ผัดน้ำเอ
ผักกาดดอง
ผักกาดดองใส่ไข่
แซ่บไหนมาเคนสติ๊กน้องอันดามากมาก
นี่
เมนูนี้อยู่ใต้กินจุเมนูนี้
ปิดเลยจ้ะ กับข้าวได้สองเมนูขนมหวานได้หนึ่งเมนูเมนูวันแม่ของเฮาเมื่อนี่เดี๋ยวตอนแรงๆค่อยไปหาเมนูหมูกระทะมาจัดนะบ่าวเคนเนาะ
<laughs> ครับผม
อาเช้านี่ก็ลาพี่น้องไปสำนี้ละจ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจหน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ